การพูดถึงบุคคลอื่นโดยที่เราไม่รู้ความจริง แล้วก่อให้เกิดความเสียหาย โดยเฉพาะกรณีที่เป็นลูกจ้าง เมื่อความเสียหายนั้นเกิดขึ้นต่อนายจ้าง อาจส่งผลให้ถูกเลิกจ้างได้ คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อลูกจ้างซึ่งเป็นกรรมการลูกจ้าง ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหนังสือพิมพ์ว่า บริษัทมีคำสั่งซื้อลดลง และมีแผนจะเลิกจ้างลูกจ้างซับคอนแทคทั้งหมด เมื่อนายจ้างทราบเรื่อง จึงร้องต่อศาลเพื่อขออนุญาตเลิกจ้างลูกจ้างคนดังกล่าว โดยให้เหตุผลว่า ลูกจ้างจงใจให้สัมภาษณ์แก่นักข่าวหนังสือพิมพ์ และมีการตีพิมพ์ข้อความลงในหนังสือพิมพ์อันเป็นข้อความที่เป็นความลับทางการค้า และเป็นการให้ข้อมูลเท็จ ทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ลูกจ้างยื่นคัดค้านโดยอ้างว่าตนมีสิทธิ์ให้สัมภาษณ์โดยชอบด้วยกฎหมาย เพราะเป็นการทำหน้าที่ในฐานะกรรมการและกรรมการสหภาพแรงงาน คดีขึ้นสู่ศาล ในที่สุดศาลตัดสินว่า เรื่องที่ลูกจ้างกล่าวอ้างและให้สัมภาษณ์ต่อนักข่าวหนังสือพิมพ์นั้น เป็นความเท็จ ดังนั้นนายจ้างจึงมีสิทธิ์ที่จะเลิกจ้างลูกจ้างได้
มาตรา 52 ของพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์พุทธศักราช 2518 วางหลักไว้ว่า ห้ามมิให้นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างซึ่งเป็นกรรมการลูกจ้าง เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลแรงงานก่อนค่ะ สำหรับคดีนี้ค่ะศาลฎีกาท่านพิจารณาแล้วเห็นว่า การที่ลูกจ้างซึ่งเป็นกรรมการลูกจ้าง ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหนังสือพิมพ์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ และต่อมาได้มีการนำข้อมูลดังกล่าวลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ อาจทำให้ประชาชนซึ่งพบเห็นข้อความในหนังสือพิมพ์ดังกล่าว เข้าใจว่าเป็นความจริง ซึ่งทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือในการประกอบกิจการของนายจ้าง ซึ่งเป็นความผิดและกรณีร้ายแรงค่ะ กรณีนี้ค่ะศาลฎีกาท่านเห็นว่า มีเหตุอันสมควรที่จะเลิกจ้างลูกจ้างได้ค่ะ
กรรมการลูกจ้างถึงแม้จะมีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายที่จะให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน เพื่อประโยชน์ของลูกจ้าง แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง ไม่มีสิทธิ์กล่าวให้ร้ายใคร ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดีตอนต่อไปทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
สสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน